ครับท่านบุญธิดาสิริโภไคย
น้อมกราบท่านอาจารย์เจ้าค่ะ
เดินในระวิชาพนาคามีครับเชิญครับอาการภายในจิตท่านเป็นไงบ้างครับสาธุ
น้อมกราบขอโอกาสท่านอาจารย์เจ้าค่ะ ขออนุญาตเป็นอาการภายในจิตรอบของเมื่อคืนก่อนนะเจ้าค่ะ รอบของเมื่อคืนก็เคลียร์พื้นที่ก่อนที่จะเริ่มนั่งเจ้าค่ะ เจริญมรรควิธีหนึ่งองค์ธรรม ดับผัสสะแล้วก็สำรวมอินทรีย์เข้ามาอยู่ที่ปลายจมูก ให้เขาเกิดความโล่งโปร่ง ให้เขาดับกับองค์กามฉันทะนิวรณ์ พยาปทานิวรณ์ ถินมิทานิวรณ์ อุทธัจจกุกุจจนิวรณ์ วิจิกิจฉานิวรณ์ที่เขามีอยู่ให้เขาสงบลงไปเจ้าค่ะ พอเขาสงบลงไปแล้วการเจริญมรรคก็จะต่อเนื่องแล้วก็จะอยู่ที่ปลายจมูกตรงนี้ จึงกราบพระองค์
ท่านบุญธิดาสงบเนี่ยกายสงบหรือยัง
กายสงบไม่ยุกยิกไม่ขยับ แล้วก็สภาวะการกำหนดดับผัสสะก็จะเป็นไปได้ไปได้อย่างต่อเนื่อง แล้วก็อยู่ที่ปลายจมูกเจ้าค่ะ แล้วก็ไม่มีอะไรที่เขาแบบพาให้เพลินออกไปตรงนี้เจ้าค่ะ มี
สาธุแล้ววจีล่ะ
เจริญมรรควิธีเจ้าค่ะ ดับผัสสะ
วจีเจริญมรรควิธีนะแล้วจิตกับสังขารล่ะ
ค่ะ จิตก็อยู่ที่ก็อยู่ที่กำหนดไว้ที่ปลายจมูก แล้วก็ปล่อยให้เป็นธรรมชาติเจ้าค่ะ
เท่ากับเราไม่ได้ไปบังคับไปข่มเขาแล้วใช่ไหม
เจ้าค่ะ ก็คือจะกำหนดให้เป็นธรรมชาติมากที่สุดในรอบของเมื่อคืนก็มีช่วงแรกที่ไปเพ่งเขาให้จะให้ไม่ให้เขาไปไหน ก็มีคำได้ฟังคลิปอย่างนี้เขาก็แสดงขึ้นมาก็ปล่อย พอปล่อยเสร็จแล้วก็ไม่ได้ปล่อยให้หลวมเกิน ไม่ได้ปล่อย ไม่ได้ทำให้ให้แน่นเกิน
ฟังฟังคลิปอะไรท่าน
คลิปของท่านอาจารย์ผู้นำจิตที่สอนที่เคยบอก ท่านอาจารย์
หมายถึงขณะที่ท่านทำสมาธิแล้วเปิดคลิปฟังเหรอ
ไม่ใช่เจ้าค่ะ คือเขาแสดงขึ้นมาที่เคย
อ๋อ เขาแสดงขึ้นมาอ๋อสาธุเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นสภาวะของจิตสังขารที่กำลังดิ้นรนเนาะ
เจ้าค่ะ
ที่กำลังที่จะฟูมฟายหาทางรอด
เจ้าค่ะ
ซึ่ง อนุสาสนีปัญหาของพระองค์ก็เข้าไปทำลาย เข้าไปกำจัด นะครับเข้าไปชำระ เพื่อให้เป็นสภาวะปกติ เพราะนั้นจะเข้าสู่เข้า อนุสาสนีปัญหาที่พระองค์ทรงตรัสในพระสูตรก็คือตั้งกายตรง ตราบใดที่ท่านยังไม่ตั้งกายตรงก็ยังผิดพระสูตร ดำรงสติ เฉพาะหน้าต้องกายตรงดำรงสติเฉพาะหน้าทำกายสังขารให้ระงับเห็นไหมกายต้องระงับเพราะนั้นถ้ากายระงับ จิตจะระงับด้วย วจีก็จะระงับไปด้วย ใช่ไหม ทำกายสังขารให้ระงับมีสติรู้ลมเข้ามีสติรู้แค่รู้แต่ไม่ได้ไปกำหนด แค่เข้าใจแต่ไม่ได้ไปตามลมตามรู้ตามอะไรทั้งสิ้นพระองค์ตรัสแค่มีสติรู้ลมเข้ามีสติรู้ลมออกนั่นหมายถึงผ่านสภาวะ ในการที่ว่าประกอบด้วยสัมปชัญญะมาแล้ว แต่ยังไม่ได้พิจารณากายในกายเวทนาเนี่ยที่นี้ทำอะไรทำไมที่นี้ทำอะไรเพราะอะไรเพราะยังไม่ได้เข้าสู่ลมสัตตปัสสะ เห็นไหมเพราะนั้นเราต้องเข้าใจในองค์ธรรม ชั้นลึกของพระองค์ นั้นถ้าเราไม่เข้าใจในองค์ธรรมชั้นลึกเนี่ยเราก็ทำสักแต่ทำสักทำสักทำไปเรื่อย มันก็ไม่เข้าใจสักทีไง ตอนนี้พอจะเข้าใจขึ้นมาบ้างไหม
พอจะเข้าใจแต่ว่ากำลังนำมาปฏิบัติให้เป็นธรรมชาติเจ้าค่ะ ก็
เพราะนั้นต้องสงบ
ยังมีสองแบบเจ้าค่ะ
ระงับปณีตเป็นธรรมชาตินั่นก็คือราคะโทสะโมหะทิฏฐิมานะโสกะลังเลปฏิฆะสัญญานานะตสัญญาอหังการมมังการราคานุสัยมานะนุสัยตัณหาที่คอยกระซิบมิจฉาทิฏฐิ ไป เพราะนั้นเขาจะรวมอยู่ในเนี้ย เรื่องสองก็เข้ามานะ ลงตรงนางเข้ามาก็คือสิ่งที่พระองค์ทรง ให้ทำไว้ทั้งหมดนั่นแหละ จะต้องกลับเข้ามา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 แล้วก็ปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด แล้วก็ถูกต้องตามอริยสัจที่พระองค์ทรงให้ ท่านถึงจะพบความสว่างที่แท้จริงเพราะฉะนั้นเวลาเขาสงบระงับ ก็แสดงว่าเป็นธรรมชาติหมด นะถ้าเขาไม่สงบระงับราคะยังมีโทสะยังมีโมหะยังมีเพราะยังอยาก ยังต้องการยังชอบยังพอใจเพราะนั้น สิ่งที่ตามมาคืออะไร สภาวะที่เกิดในวิชาฌานที่สามจะเกิดขึ้นเพื่อขัดขวาง นั่นก็คือปิติเพราะนั้นปิติก็จะแสดงอำนาจมหาศาล นะครับแล้วก็สุขก็เช่นกันให้ไปยึดสุขไม่ให้บรรลุสักที เพราะรักสุขเกลียดทุกข์ ตอนนี้ ท่านยังเดินทางอยู่ยังเดินทางอยู่ก็เข้ามาบ้างออกไปบ้างทรงอยู่บ้าง นั้นตรงนี้ก็เป็น ทางที่ท่านกำลังเดินถูกต้อง นะครับเพราะนั้นก็ต้องต่อสู้อยู่อย่างเงี้ยจนกว่าจะมีกำลังเพราะนั้นถ้าอินทรีย์ห้าเวลาห้าตื่นมีกำลัง นิวรณ์ห้าจะหลับ เมื่อนิวรณ์ห้าหลับก็หมายความว่าวิตกวิจารเขาก็จะเริ่มสงบ ปิติก็จะ เริ่มที่จะดับลงสงบลง สุขก็จะไม่มาให้ท่านยึดเกาะ เห็นไหมพระองค์จะเน้นไปที่องค์นิวรณ์ห้าแต่ที่จริงๆก็คือทุกๆพระองค์นั่นแหละทุกๆองค์ธรรมนั่นแหละ ทุกๆวิชานั่นแหละจะไปใกล้ๆกันแต่นิวรณ์ห้านี้อันดับหนึ่งก่อนเพราะอะไรเพราะเป็นระบบของกรรม ที่แสดงชัดที่สุดเนื่องจากลงไปที่กาย โดยผ่านวจีสังขารและจิตสังขาร นะนิวรณ์ห้าจะผ่านเข้าไปอ่ะแล้วถามว่าเออวิตก ไม่ผ่านแล้วก็ผ่านผ่านวจี และปิติผ่านผ่านทางจิต เห็นไหมผ่านทางจิตแต่ไปลงที่กายสังขารและวจีสังขาร ผ่านทางจิตสังขารมาทางจิตสังขารแล้ว พอสุขปุ๊บก็ยิ่งไปทางจิตร้อยเปอร์เซ็นต์ ชอบไม่ชอบยินดีไม่ยินดีพอใจไม่พอใจเห็นไหมเพราะฉะนั้นองค์ผ่านเนี่ย ก็ผ่านตามระบบ นะครับเพราะฉะนั้นนิวรณ์ห้าจึงเป็นกำกับเพราะนิวรณ์ห้าจึงเป็นต้น ของเหตุทั้งระบบ นะครับแล้วก็กระจายออกไป ทางกายสังขารวจีสังขารแต่รวมๆแล้วคืออยู่ด้วยกันหมด ไม่ได้ มีอะไรที่ไม่อยู่ด้วยกันนะครับเพียงแต่พระองค์เนี่ย รู้วาระจิตรู้สภาวะทั้งหมดแล้วแยกออกมาให้ละเอียดให้ชัด เห็นไหมให้ชัดให้ละเอียดแต่ถ้าใครไม่ละเอียดไม่ชัดแล้วก็ไม่รู้ธรรมเห็นธรรมตามที่พระองค์ตรัสก็ไม่สามารถจะนำมากล่าวนำมาบอกสอนได้พระองค์จึงให้ ผู้ที่กล่าวสอนบอกพระสัทธา เห็นไหมต้องประกอบด้วยศีลสมาธิปัญญาวิมุตติวิมุตติ จึงจนถึงวิมุตติญาณทัศนะอันเป็นอริยะทั้งระบบ ถ้าไม่ใช่พระอริยะ ไม่ใช่อริยะทั้งระบบที่พระองค์ทรงตรัส จะไม่เข้าใจอริยมรรคมีองค์แปด เพราะฉะนั้นจะไปกล่าวอริยมรรคมีองค์สิบผิดหมด พอเข้าใจไหมอย่างเงี้ย
พอเข้าใจเจ้าค่ะท่านอาจารย์
อ้าวใจฟูแล้วเชิญต่อได้
น้อมกราบท่านอาจารย์เจ้าค่ะขอน้อมกราบขอโอกาสเจ้าค่ะก็ ดับองค์นิวรณ์ห้าองค์นิวรณ์ห้าสงบลงไปแล้วเจ้าค่ะก็ ก็กราบพระองค์แล้วก็ขึ้นธรรมขึ้นธรรมแล้วก็ขั้นตอนเจ้าค่ะ ก็จะมีการชาร์จกำลังอย่างต่อเนื่องระหว่างขึ้นธรรมแล้วก็ขั้นตอนเจ้าค่ะ เสร็จแล้วก็ กราบพระองค์อีกแล้วก็คูขาเข้ามา นั่งดับผัสสะต่อเนื่องเจ้าค่ะ
สาธุ
ตรงที่ดับผัสสะอยู่ช่วงแรกก็จะจะไม่ได้เปล่งเสียงเจ้าค่ะแต่พอ รู้ตัวว่าไม่ได้เปล่งเสียงแล้วจะมีอะไรแทรกขึ้นมาได้มันจะมีความเพลินที่เขาจะพาออกก็ก็ต้องเปล่งเสียงออกมาเจ้าค่ะพอเปล่งเสียงออกมาแล้วเขาก็สำรวมอยู่ที่ปลายจมูกได้ สำรวมอยู่ที่ปลายจมูกแล้วก็เจริญมรรควิธีเริ่มที่ ดับผัสสะแล้วก็กำหนด องค์ ปฏิจจสมุปบาทเจ้าค่ะ แล้วก็กำหนด องค์นิวรณ์ห้าเจ้าก็แล้วก็ กำหนดแผ่เมตตาเจ้าค่ะ
สาธุ
เจริญมรรค เจ้าค่ะก็เจริญมรรควิธีสี่องค์ธรรมเสร็จแล้วก็ชาร์จกำลังเจ้าค่ะ ชาร์จกำลังอยู่อย่างต่อเนื่องเจ้าค่ะ ในจังหวะที่ชาร์จกำลังก็ มี มีแทรกมีแทรกเข้ามาทั้งองค์ องค์วิตกก็มีองค์ที่ที่องค์นิวรณ์ห้าที่หลับไปแล้วก็มีแสดงขึ้นมาในช่วงที่ชาร์จกำลังตรงนี้เจ้าค่ะ ก็ชาร์จกำลังให้รวดเร็วยิ่งขึ้น แล้วก็
แล้วสภาวะจิตมีไหมไม่ชอบไม่ยินดีไม่พอใจอะไรนักหนาวะ
มี
น่ารำคาญ
มีแต่มีแต่องค์วิตกที่แสดงขึ้นมาว่าต้องต้องทำให้เร็วขึ้นต้องอะไรแบบนี้เจ้าค่ะ ต้อง
สาธุนั่นก็คือไม่ไม่พอใจไม่ชอบนั่นแหละ
จะมีเป็นเป็นเป็นเรื่อง เจ้าค่ะ
ใช่ป่ะแล้วก็เป็นแนวทางที่จะต้องเดินทางให้ถึงก็ไม่เป็นไรก็ก็ถูกแล้วไม่ได้ผิด นะครับเพียงแต่ว่าสิ่งเหล่านี้จะมีการปรากฏการเกิดเกิดปรากฏปรากฏการเกิดเกิดปรากฏอย่างเงี้ยจนกว่าท่านจะสำรวมแล้วก็ทรงสภาวะ เต็มรูปแบบเต็มระบบเต็มความเป็นบริบูรณ์ทั้งหมด นะครับสิ่งเหล่านี้ก็จะไม่มี นะครับก็จะไม่มีแต่เขาไม่ได้หายไปไหน เขาอยู่กับกำลังของท่านนั่นแหละ อย่าลืมว่าอินทรีย์ห้า นะครับมีกำลังอินทรีย์ห้าพละห้าตื่น สภาวะเนี่ยอินทรีย์ห้าตื่น ก็จะทำให้นิวรณ์ห้าหลับเมื่อนิวรณ์ห้าหลับทั้งระบบก็หลับหมด หลับแบบจริงๆนะ
เจ้าค่ะ
แต่หลับด้วยอนุสาสนีเป็นหางของพระองค์ด้วยสภาวะมรรควิธีสี่องค์ธรรม นะครับหนึ่งองค์ธรรมถามว่าหลับได้ไหมก็หลับได้แต่ไม่เด็ดขาด ไม่เด่นชัด ยกเว้นผู้ที่สร้างบุญบารมีมาแข็งแรงพอสมควร ก็จะสามารถทำให้เขาหลับได้ระยะ แต่เมื่อสุดท้ายปลายทางเขาก็จะตื่นของเขาแหละตื่นเร็วหลับเร็วเข้มเร็วมาเร็ว นะครับแต่ถ้าเป็นองค์สี่องค์ธรรมก็จะอยู่ได้ยาวหน่อย เนื่องจากอะไรเนื่องจากมีสภาวะปฏิจจสมุปบาทที่อัญเชิญมานะครับมี อนิจจังทุกขังอนัตตาขององค์ และก็มีการเจริญเมตตา เห็นไหมครับ ก็มีขั้นตอนขึ้นธรรมคือมาประกอบกันทั้งระบบเนี่ย ครับได้มาวิธีเสียงธรรมแล้วก็จะมีกำลังสูงกว่า เนื่องจากครบเต็มรูปแบบ ในการ เดินมรรควิธี นะครับแต่ถ้ามีเพียงอนุสาสนีวิหารเพียงอย่างหนึ่งอย่างใดนั่นก็แสดงว่าอาจจะ ไม่ใช่ธรรมพระองค์ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นธรรมที่ นำมากล่าวสอนทั่วๆไป อันนั้นใครก็รู้นะครับเพราะว่าเป็น สิ่งที่พระองค์ให้ไว้ในพระไตรปิฎก นะครับแต่ของแท้ ของแท้เนี่ย มีอยู่ เมื่อมีอยู่ก็ต้องพิสูจน์ได้ว่ามีอนุสาสนีวิหารจริงหรือไม่ นะครับเมื่อท่านเดินมรรควิธี สงบระงับปณิเป็นธรรมชาติไม่กระเทอะกระทนไม่ทุรนทุรายสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นกายท่านจะต้องเบา ใช่ไหมกายเบา วจีที่มีกำลังสูงสูงที่เคย เดินมาวิธีก็จะเริ่มเบาบางลงเบาบางแต่นั่นหมายถึงการรวมนะการสำรวมอินทรีย์ กายก็จะเริ่มเบาในความรู้สึก วจีก็จะเริ่มหายไปในความรู้สึก นั่นก็หมายถึงอะไรวิตกก็จะหายวิจารก็จะหายแต่บางทีมีวิตกแต่ไม่มีวิจารบางทีมีวิจารไม่มีวิตก แม้ทำพระองค์ ถ้ายังมีวิตกมีวิจารก็ยังต่อสู้กันอยู่ ถ้าวิตกไม่มีละดับไปแล้วมีแต่วิจารก็ยังไม่สงบร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าวิตกวิจารสงบไปนี่คือจบไง จบในระดับวิชาชั้นที่สาม เพราะนั้นเข้าไปสู่ฌานที่สี่พอเข้าฌานที่สี่ปุ๊บ สภาวะจิตตสังขารจะทำหน้าที่อย่างแรงกล้า เพื่ออะไร เพื่อไม่ให้ท่านเข้าไปสู่ลมอัสสะปัสสะดับ เห็นไหมท่านตอนเขามีอยู่ เราเข้าใจไหม
พอเข้าใจเจ้าค่ะท่านอาจารย์
เพราะนั้นเมื่อท่านผ่านทำแต่ละระดับแต่ละระดับก็ไม่ต้องไปสนใจ ผ่านแล้วก็ผ่านผ่านแล้วก็ผ่านก็ตั้งใจทำต่อไปตั้งใจทำต่อต่อเนื่อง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 วันแล้ววันเล่าเดือนแล้วเดือนเล่าปีแล้วปีแล้วทำต่อเนื่องต่อก็ไปถึงที่ฝั่งเองฝั่งหมายข้ามไปฝั่งโน้นได้เองเพราะนั้นก็จะมีหมายอยู่ ใครเป็นผู้หมาย เราไม่ไม่ได้ไปสนใจก็ปล่อยหน้าที่ของผู้เดินมรรคแต่ท่านต้องมีความเพียรไงเมื่อมีศรัทธาก็ต้องมี วิริยะอุตสาหะ ถ้าท่านขาดวิริยะอุตสาหะ มีศรัทธางอนแง่นก็เสร็จอีก เห็นไหมเพราะฉะนั้นต้องคู่กันผู้เดินมรรคจะต้องคู่กับศรัทธาและวิริยะ ถึงจะเกิดสภาวะ สติสมาธิปัญญาเกิดขึ้นได้และเป็นรวมกับองค์ธรรมที่พระองค์ทรงตรัส นะครับไม่ใช่ว่ามีแค่ ศรัทธาแต่แต่ศรัทธามีหลายระดับไง มีหลายระดับ นะครับมีตั้งแต่ เบื้อง งานในเบื้องต้นงานท่ามกลางงานในที่สุด เห็นไหม เพราะฉะนั้นศรัทธาจึง งอนแง่นไม่ได้นะคลอนแคลนไม่ได้นะ ท่านคลอนแคลนไปศรัทธาท่านก็พังเหมือนกันแหละ กำลังเดินมาดีๆไปนึกถึง องค์อื่นไปปฏิบัติตามองค์อื่นไปเฝ ใช่ไหมวิริยะตกไปอ่อนไป กำลังไม่พอก็ เป็นเหยื่อของมารอีก นะเป็นที่ช่องเสพของมาร เพราะฉะนั้นเราก็ต้องขัด ชำระ ให้สะอาด ต่อเนื่องไว้ นะโดยไม่หวังผล นะครับการค้าก็ก็เป็นการค้าของเขาไป ใช่ไหม แต่วิธีการของพระองค์คือต้องบริสุทธิ์ พอเข้าใจไหมอย่างนี้
พอเข้าใจเจ้าค่ะน้อมกราบท่านอาจารย์เจ้าค่ะ
อ่ะเชิญท่านต่อได้
ก็มีสภาวะน้อมกราบท่านอาจารย์เจ้าค่ะน้อมกราบขอโอกาสเจ้าค่ะ สภาวะที่ที่มีแทรกขึ้นมาก็เกิดในระหว่างที่ อยู่ระหว่างการชาร์จกำลังอยู่เจ้าค่ะ แล้วก็ เริ่มหาวน้ำตาไหลหาวน้ำตาไหลก็ดับผัสสะไม่ไม่สนใจก็ดับผัสสะสำรวมไว้ที่ปลายจมูกอยู่แบบนั้น พอก้าวข้ามผ่านความง่วงได้แล้วก้าวผ่านก้าวข้ามผ่านตรงความง่วงไปแล้วก็เจริญมรรคอยู่แล้วทีนี้ข้าพเจ้าก็ปวด ปวดตรงด้านขวาตรงก้นกบปวดร้าวขึ้นมาเลยเจ้าค่ะก็ ปวดรุนแรง ปวดรุนแรงแต่ข้าพเจ้าก็เจริญมรรคอยู่แบบนั้นเจ้าค่ะเจริญมรรคดับผัสสะต่อสู้ อยู่ตั้งกายตรงก็ไม่ขยับเขยื้อนเจ้าค่ะ ทีนี้ผ่านไปได้แล้วเวลาเอก็ดังขึ้นมา สภาวะที่เจ็บตรงนั้นเขาค่อยๆคลายแต่ยังไม่ได้หายร้อยเปอร์เซ็นต์เจ้าค่ะก็ ก็มีอาการอยู่แล้วก็ ก็กำหนดออกจากสมาธิเจ้าค่ะแล้วทีนี้ก็ กำลังจะไปเขียนจดบันทึกก็ เดินไปก็ มึนมึนหัวเจ้าค่ะท่านอาจารย์ก็เลย ก็เลยพักเลยเมื่อคืนตอนพัก รอบกลางคืนก็มี พวกนี้เจ้าค่ะที่เขาแทรกขึ้นมาก็คือมาเล่นกับกายสังขารนอนไม่หลับแล้วก็ เจ็บหัวใจเจ็บหัวใจด้านซ้าย นอนไม่ได้เลยเจ้าค่ะก็เจริญมรรคดับผัสสะต่อเนื่องแล้วเขาก็หลับหลับหลับไปน่าจะประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งได้เจ้าค่ะก็กว่าจะ กว่าจะผ่านจุดนี้มาได้แล้วพอตื่นขึ้นมาก็เจริญมรรคดับผัสสะอยู่ อยู่ก็อาการเขาก็ ทุเลาหายไปเจ้าค่ะวันนี้แต่ว่าวันนี้ก็ก็ช้าช้าไปหน่อยเจ้าค่ะน้อมกราบท่านอาจารย์เจ้าค่ะ
อ่ะก็ไม่เป็นไรเพราะว่าวิถีของแต่ละพระองค์ก็จะเดินทางเพอวิชาที่จะเข้าวิชาชั้นที่สามสี่ก็จะมีปัญหาแบบนี้ทุกๆพระองค์ เขาจะมีอินทรีย์ที่แรงกล้า มารจะมีอินทรีย์แรงกล้าแล้วก็จะขัดขวาง เพราะเหมือนกับเป็นการต่อสู้ในสนามรบของพระองค์ ใครไม่แน่จริงใครไม่เจ๋งจริงก็ไม่ต้องมา ไม่ต้องสู้ สู้ไม่ได้ เพราะ มารจะไม่ยอมเด็ดขาด ดังนั้นพระอริยะเท่านั้นที่มีความแข็งแรงแข็งแกร่ง ที่จะต่อสู้ ไปให้ถึงฟากนี้ได้ให้ถึงฝั่งฟากข้ามโอฆะไปให้ได้เพราะนี่ก็เป็นระบบของมารอยู่แล้วเพราะนั้นเพื่อท่านมาวิชาชั้นหนึ่งวิชาโอ้ยเด็กๆแต่พอมาเจอสามเนี่ยสามนี่จะเข้มข้นสุด ถ้าท่านจัดการสามได้สี่ก็เรื่องเล็ก แต่ถ้าท่านออนแอร์ที่สามเมื่อไหร่สี่ก็พังเมื่อนั้นแล้วท่านก็เป็นอย่างนี้มาตลอด ดังนั้นก็หวังว่าเที่ยวนี้ จะต้องต่อสู้ให้เด็ดขาดเบ็ดเสร็จเหมือนกับกองทัพไทย นะ เข้าใจยัง
พอเข้าใจเจ้าค่ะน้อมกราบแทบเท้าท่านอาจารย์เจ้าค่ะ
เมื่อเข้าปะทะเข้าตีก็เอาให้หมดเอาให้หมดแม็กเอาให้จบ ที่รุ่นท่านนี่แหละไม่ต้องไปเผื่อคนอื่นแล้ว
น้อมกราบท่านอาจารย์เจ้าค่ะ
อ่ะ อ่ะมีคำถามไหม
คำถามไม่มีเจ้าค่ะ น้อมน้อมกราบอนุโมทนาสาธุท่านอาจารย์ผู้นำจิตที่เมตตาเจ้าค่ะ น้อมน้อมกราบท่านอาจารย์เจ้าค่ะ
สาธุครับสวัสดีครับสาธุ
น้อมน้อมกราบแทบเท้าท่านอาจารย์เจ้าค่ะ น้อมน้อมกราบสวัสดีเจ้าค่ะ